คือแมงสาบแมน ข้ามาจากดาว เอ็น เจ็ดสิบแปด หิวข้าวจะมากินข้าวบนโลก
นี่มันกี่โมงแล้วฉันสอนไปสิบห้านาทีแล้วเธอเพิ่งเข้าห้องเหรอ วิดพื้นยี่สิบ เอาเสร็จแล้วก็ไปนั่งที่สิ เธอทำให้ฉันสอนเรียนไปสิบห้านาทีแล้วนะ
ชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยนายนายคนนั้นน่าชื่ออะไร เนี่ย เอา ที่ห้องเรียนอยู่นี่หน้าห้องอยู่นี่ นายนั่งหลังทำไมเขาไปนั่งหลังทำไมวะเพื่อน
เราไม่ทราบเหมือนกันเราไม่ใช่เขาอ่ะ
แล้วแล้วนายชื่ออะไรเนี่ย
เราชื่อเป็ด fuck your mother นี่ไงวะ โอ้ ชอบใครว่าแรงว่ะ
เราไม่ได้ตั้งใจ
เออไม่อยากฟังแล้วจ้าครับย่าห้องน้ำครับ
จะไปไหนก็ไปไปฉันคานเต็มทีแล้วนะ
หาเรามากเลยนะเว้ย ก็ง่ายๆนะ
กูรอด
อย่าให้กูตายแล้วใช่ไหม
เชื่อมึงยอเยอะพวกกูเหรอวะไอ้สัส เดี๋ยวรอก่อน ไอ้โดนแน่ เฮ้ยโจ้หยุดหยุด ใช้น้ำยาดีกว่า แอล เอ เอส ไม่เป็นไรต่อพวกเราด้วย รู้นี้ใช้น้ำยาดีกว่า
น้ำยาอะไรทำข้าได้
เฮ้ยลองยานี้ไปกัน
นึกว่าแน่ที่แท้ทำเจ๋ง
ข้าคือราชาแมงสาบ ข้าคือราชา เดี๋ยวก่อน
ไปเถอะแค่สามตัวเดียวเสียเวลาตั้งนานรู้น้ำยา แอล เอ เอส แต่แรกดีกว่า